วันนี้ก็เลยมาเปิดตัวโช้คส่วนตัวถามว่าโช้คส่วนตัวนี่คืออะไรคือแบบว่ามันต้องพิเศษกว่าคนอื่น
เปิดตัวอะไร ไอ้ที่เด็กก็แบบว่าเขาก็อยากได้ต้องถามเด็กก่อนว่าเด็กอยากได้เปล่าใครอยากได้เม้นเม้นบวกหนึ่งมาเลย
อ่าเนี่ย ถ้าบวกหนึ่งเกินสักห้าร้อยเม้นไป
เออ
เออขอดูพลังหน่อยถ้าเกินห้าร้อยเม้นเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำกิจกรรมเล่นกัน โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ไม่กลัวเมียด้วยครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดตน้องเหลืองอ๋อยตามคำสัญญาที่แบบว่ามันเหลือโช้คใช่ไหมโช้คมันไม่เข้าเลยพี่แล้วทำไมตูดพี่มันโด่งจังวะเนี่ยคือแบบว่าอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูตอนตอนนั่งนะอันนี้น้องๆไม่ต้องสงสัยว่าเครื่องหายไปไหนต้องบอกว่าเครื่องเราหายไปไหนวะป่ะ
ยกลงอยู่
เอาไปทำอยู่ทุกคนก็นี่ตอนนั่งอ่ะขนาดไปนั่งท้ายมันสูงไหม
เออ สูงอยู่
สูงไหมคือช่องมันยังนี่เข้าได้เป็นมือเลย
ใช่
คือแบบรู้สึกว่ามันห่างเกินนี่ให้ดูระยะนี่เลยทุกคนล้อบางคนห่างกันจัดสรุปว่าโช้คตัวนี้นะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันสูงเท่าไหร่มาฝากมาดูดิเนี่ย
อ่า อะไรอ่ะ
เนี่ยเห็นป่ะ
สิบสี่สิบห้าเอ้ยสิบสิบสามสิบสามครึ่ง
สามสี่ ก็ สามสี่
สามสี่
ก็คือสามร้อยสี่สิบมิลนั่นเอง
เออ
คือสรุปว่าแม่งโช้คสูงเกินไปครับทุกคนอ่ะวันนี้ก็เลยมาเปิดตัวโช้คส่วนตัวถามว่าโช้คส่วนตัวนี่คืออะไรคือแบบว่ามันต้องพิเศษกว่าคนอื่น
อ่า เปิดตัวอะไร ใช่เหรอมัน
ในเมื่อรถเราแบ่งสองสีใช่ไหม
ใช่
อ่ะมานั่งดูเลยเดี๋ยวจัดให้ดูคือป่าเห็นแล้วป่าจะอยากได้อะแบบเลย
โอ้จะให้กูเอาอีกเลยเนี่ยเฮ้ย่
นี
อะไรของมึงเนี่ย่
นี ดู
ส้นตีนอะไรเนี่ยเกม
ดูดูต้องบอกว่าอันนี้คู่เดียวกันนะ
เออ
ไม่ใช่ซื้อมาสลับกันนะนี่โช้คทองสปริงดำแล้วก็โช้คดำสปริงเหลือง
เออ
<laughs> ก็สลับกันไงคืออันนี้รถเราก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งดำอีกฝั่งจะเป็นฝั่งเหลือง
เออ แล้วมึงสั่งมาถูกเปล่า
เอาถูกอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้ผมนี่ยี่ห้อนี้ เอส พี เอ็น เขาไม่ได้สปอนนะแต่เขาสั่งผลิตแบบว่าตามน้ำหนักตัวได้อันนี้คือผลิตนี่เลยตามน้ำหนักเลยจะมีใบอย่างนี้นี่นี่เขาเรียกว่าใบข้อมูลก็คือจะสั่ง อันนี้ก็เป็นข้อมูลของเขา
เออ
อ่าไม่ไม่ต้องซูมเยอะอันนี้ไม่ต้องซูมเยอะก็จะบอกว่าน้ำหนักเท่าไหร่เอาน้ำหนักเท่าไหร่อะไรเงี้ยอยากรีบง rebound อ่ะมาดูรายละเอียดกันก่อนมันปรับอันนี้ได้จิ๊กแจ๊กจิ๊กแจ๊กอย่างเงี้ยเนี่ยปรับได้โอ๊ยแต่อย่าปรับนะเพราะว่าอันเนี้ยผมสั่งให้เขาเซตมาให้แล้ว
เออ
ก็คือใส่ได้เลยแล้วก็มีนี่ตรงปรับตรงกระปุกแก๊ส
เยอะจังวะ
เอ้ยแล้วก็มีปรับนี่อีกอันนี้คือปรับให้มันแบบสปริงขนาดไหนจะเอาลงเอาปรับ stud อะเออให้สปริงมันแน่นก็ได้อันนี้ปรับเพื่อให้ลงลงช้าอันนี้ปรับเป็น
เออ
rebound ขึ้นช้าคือบางทีอ่ะบางทีรถทิปอ่ะเราต้องเราต้องการลงช้าบ้างบางทีลงเร็วเกินไปมันฮวบไปเลยไงแล้วก็แบบฟืบฟืบเงี้ยเอ้ยเจ๋งอ่ะขายให้พี่ชายหน่อยก็คือสามารถใครอยากอยากได้โช้คแบบนี้อยากใส่สีนี้ข้างนี้สีนี้ข้างนี้สีนี้สามารถสั่งได้
ล้ำจัด เออ อืม
custom ได้เลยที่นี่เลยไปสั่งที่พี่ออฟอาซิรดะได้เลยเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยดีกว่าก็ก่อนอื่นโช้คตัวนี้
เออ ได้ อ่า
ว าย เอส เอส ซื้อมา หกพันเก้
เอ้ยขายเปล่า
เฮ้ยจะให้ขายอย่างเดียวเลยชิบหาย
เฮ้ยไม่ได้ใช้แล้วหรือแจกเด็กดีกว่าพี่ว่า
แจกเลยเหรอ
เออ
ฮะแจกเลยเหรอ ช่วงนี้ก็กรอบพอสมควรแล้วนะดูความความสูงของมันสูงว่าสูงกว่าเลยเนี่ย
สูงก็ตั้งเยอะ
เนี่ยหายไปมุมสูงมุมสูง
ใช่
เห็นไหม
สูงกว่าเลย
เออมุมสูงมุมสูงเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองต้องถอดทางนู้นก่อน
สูงกว่า ไม่ใส่เข้าไปมันลดฮุบเลยนะ
เอาก็มันฮึบมันมันต้องถอดดิเพราะว่าความสูงมันคนละอันกันนะถูกปะล่ะ
พอเออเดี๋ยว
ลงก่อนอ่า
ไอเกมเดี๋ยวน้องๆเขาขออีกพี่เกมแจกของหน่อยครับ
เฮ้ยไอชิบหาย
อะไรอย่างเงี้ย
โชคนี่แพงนะเนี่ยโอ้
เฮ้ยก็แจกเด็กหน่อยไอ้เด็กก็แบบว่าเขาก็อยากได้ต้องถามเด็กก่อนว่าเด็กอยากได้เปล่าใครอยากได้เม้นเม้นบวกหนึ่งมาเลย
อ่าเนี่ย ถ้าบวกหนึ่งเกินสักห้าร้อยเม้นไป
เออ
เออขอดูพลังหน่อยถ้าเกินห้าร้อยเม้นเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำกิจกรรมเล่นกัน
เย้
เอาเปล่า
เออต้องอย่างนั้นแล้วล่ะ
เออน้องๆเอาเปล่าแต่มันมีรอยนะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
<laughs> น้องๆไม่ซีเรียสใช่ไหม
ได้
โอ้แต่นี่ก็ตัวแพงนะนี่ตัวเกือบ top แล้วนะเกือบนั่นเลยอะเอามาเดี๋ยวนะข้างนี้คือดำใช่ไหม
ใช่
ถ้าดำปุ๊บป่าคิดว่าไงดำใส่กับกระปุกทองสปริงดำหรือสปริงเหลืองดีกว่านะ
ไม่แล้วแต่มึงเลย <laughs> กูไม่รู้
คืออ่าอันนี้สามารถคือถ้าสมมติเราเบื่อใช่ไหมเราสลับกันดิเออสลับได้นะ
เออ
เออเป็นไงล่ะก็คือการ custom มันมันทำให้เราแบบมีหัวศิลปะอะไรเงี้ย
แล้วแต่มึงเลยเนี่ย
เออแล้วแต่มึงเลยครับผม
เออ อยากแบบไหนจัดเลย
อยากแบบไหนได้หมดเดี๋ยวจะให้ดูทรงกันเลยทีเดียว ลูกยางไม่เข้าระวังลูกยางขาดนะทุกคน
แน่นจ้า
แน่นจัด ต้องบอกว่าแน่นจัด
เฮ้ยมึงเป็นนักกล้ามมึงต้องเอาให้ได้ดิ
แม่งอยู่ไหนวะมองไม่เห็นรูมันแน่นทุกอย่างหรือว่าถอดหรือว่าพี่โอ๊ยบี้นั่นไงขาดละ ขาดแล้วก็ถอดแม่งเลย
<laughs>
ยังไงอุ้ย
รูเบลเลอร์เลยนะ
อุ้ยอันนั้นเอาไว้ใส่อะไรเอ่ย เฮ้ยแป๊บหนึ่งทุกคนขอยัดก่อน
เฮ้ย
มันมีลูกยางมันจะ support เห็นรูยังวะป๋า
เห็นแล้ว
เฮ้ย
เออเห็นแล้วใส่ไป
เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเข้าบอกว่ากดลงกดลง
เฮ้ย เออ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 
เออนี่แหละ
ต้องเอาไปข้างหน้าหน่อย
หนึ่งไปข้างหน้าหน่อย เออ
เออ
เป็นการใส่ที่แบบทุลักทุเลมากครับ น่า
เออเสร็จแล้ว
ให้ตายเถอะเนี่ยเราต้องคมเลยอีกข้างหนึ่ง
เย้ เออ
ไหนมาดูได้ป่าฝั่งนี้เห็นไหม น่าจะใส่ง่ายแล้วล่ะ
ต้องง่ายแล้วล่ะไอ้เหี้ย
คือของใหม่จริงไงของใหม่จริง
เฮ้ยแน่นจังวะ
แน่นจัด
โอ้โห
แน่นจัด
แน่นที่หายเลยว่ะไอ้เหี้ย
แม่งของแน่นจริง
อันนี้ก็แน่นอีก
อันนี้แน่นกว่าเดิมอีก
เว้ย
ค้อนดีกว่า
เอาค้อนก่อนเอาค้อนก่อนโอ้โห
พอกันหน่อย แม่งแต่ลูกยางนี่แน่นจัด
เขาทำมาดีงานดีงานดี
<laughs> ทำมาแน่นจัด
กูดูทรงว่าจะได้ตอกว่ะ
ได้
มันเอียงไงเกม
เอา เออข้างบนยังไม่เข้าเลยแล้วถอดก่อนถอดก่อนดูดิไอ้เหี้ยโคตรฟิตเลยทุกคนผ่า
โอ้ย
โอ้โหฟิตจัดไอ้ลูกยางเนี้ยทำให้ฟิตจัดเราจะต้องทำการยัดมันลงไปใช่ไหม
สเต็ปเดิมเลยเฮีย
step เดิมเอายัดจากข้างล่างก่อนล่ะโอเค บนก่อนบนก่อน
เออ
เออแม่งจะยก
รถจะล้มไอ้เฮีย
แม่งจะยกรถอยู่แล้วไม่เข้าให้กูเลย
มันจะติดอะไรขนาดนั้นวะไอ้เกม
เอ๊ะมัน ของใหม่ไงของแน่นไงไอ้เหี้ยยางหลุดไปละช่างแม่ง
เออไม่เป็นไรหรอก
ไม่ต้องห่วงมัน
เออ
ไม่ได้ใช้หรอก
ตรงแล้วตรงแล้ว
ยังยังยัง โอ้ยตัวเลื่อนตัวเลื่อนพยายามหาค้อนที่เป็นยางนะทุกคน
เนี่ย
ไม่งั้นมันจะ
ลอย
ใช่แน่นจะ ลงไหมเนี่ย อึ๊บ
ไม่ลงแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
เฮ้ยเลื่อนไปไหน
โชว์ก็ลง โชว์ก็ลงแทน
เลื่อนไปไหนยกลงเหรอ
อืม เออเออเออเนี่ยแหละเอ้า
เออ เอออ่ะตรงยังเอ้ยยังยัง
ใส่เข้าไปดิ โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยว การใส่โช้คครั้งแรกมันจะเออ
เอาอย่าทำดิ
ตรงยังป่ะ
เออ
เองเนี่ย
ลงมากดลง
ตรงแล้วใช่ไหม
เออเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเลย
น้ำหนักมึงเยอะอ่ะพังงวดไอ้สัตว์
เอ๊ะ เอาเป็นว่าน้องๆไปถอดลูกยางเถอะนะเอ๊ะตรงนั้นนี่ว่าทำเรื่อง ใช้แรงใช้แรงนี่ว่า
เออมึงใช้นิววอกกี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้วนะ
เออ เฮ้ยไม่ได้ถ้าเราฝืนเข้าไปมันจะไม่ดีโอ้โหเฮียเหงื่อแตกไอ้เสื้อการใส่โช้คครั้งแรกเป็นไงอันนี้ทรงแบบปกติ
เย้ ไหนดูดิดูทรงดิ ไอ้เหี้ยสีเหลือง เออเตี้ยแล้วเนี่ย
เออคราวนี้มือสุกไม่เข้าแล้วก็เตี้ยลงนะลงไปยี่สิบมิลอ่ะก็อันนี้ก็น่าจะอยู่ไซส์มาตรฐานใช่ไหมไซส์มาตรฐานแล้วแต่คราวนี้มันเฟี้ยวด้วยแบบว่าแน่ลายไม่เหมือนกันไงถ้ามองจากข้างหลังเป็นไง
เออ ได้ อืม วางโซ่พันหมดแล้วไอ้เหี้ย
เออโซ่หลุดลายไม่เหมือนกัน
เออ
กระปุกทองสปริงดำกับกระปุกดำสปริงเหลืองทำไมไม่มีสปริงทองวะป่ะ
ไม่รู้ว่าเข้าคอนเซปต์แล้วล่ะไอ้เหี้ยทีเนี้ย
อันนี้อันนี้ก็ถามเขาแล้วนะแต่เขาบอกว่าสปริงสปริงทองเขาไม่เคยทำ
เออไอ้สัส
แล้วก็อันนี้ก็เซ็ตน้ำหนักตามน้ำหนักตัวเราเลยไหนดูดิโอ้เซ็ตมาให้หน่อย เอ๊ะ
เออแต่มันขึ้นช้าจริง
เออเนี่ยเป็นไง
เออ
เออใช้ได้ใช้ได้เอารถก็โอเคทิ้งไปโอ้ยยาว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 เนี่ยทรงก็ประมาณนี้ครับน้องๆตอนนี้เหลืองอ่อยเราเซ็ตโครงเรียบร้อยกลายกลับไปเป็นโครงเข็นอีกแล้วอ่ะตอนนี้เดี๋ยวรอเครื่องก่อน
สักทีเถอะสักทีเถอะเครื่องอ่ะ
เอ๊ะสักทีเหรอ
เออ
สักทีเวลาเราทำพร้อมกันนะส้มๆอ่ะ
เออมึงอ่ะสักทีเออ
ได้ข่าวนะส่วนล้อล้อนี้ใครสนใจก็เป็นซีรีส์ใหม่อันนี้เป็นซีรีส์ใหม่ของทางเอสตองนะทุกคนก็ใครสนใจก็ทักไปที่เพจเอสตองได้เลย
เออ ได้เลย
นะตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะน้องๆพอยังฮะ
พอแล้วหมดแล้วล่ะไอ้เหี้ย
เหนื่อย เหนื่อยเปลี่ยนตาม เอฟ ซี จนเหนื่อยไปหมดละ
เฮ้ยยังยังเหลือสี่โค้งไอ้เหี้ยสี่โค้ง สี่โค้งมันต้องจัดด้วย อะไร
พอแล้วครับไม่เอาแล้วครับของขี้เกียจลื้อที่หายโอ้โหต้องมาลื้อสีโครงตอนแรกน้องๆบอกว่าทำไมล้อไม่เป็นเหลืองดำข้างดำ
เออ เออ โอ้โห
คือแบบถามเขาแล้วเขาบอกว่าอย่าเลย เขาคือเราเขาไม่เคยทำนะร้านเขาบอกว่าไม่เคยทำเหมือนกันแต่คือถ้าให้ทำจริงนี่มันจะทั้งคันเกินไปหรือเปล่า
เออ เออว่างั้นแหละ
เออโอเคไว้เท่านี้แล้วกันก็ใครสนใจจะโช้คตัวนี้สั่งทำตัวนี้ก็ทักไปที่นี่แล้วกันเนี่ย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 
ซื้อด่าซื้อด่า
เออทักไปที่อาซึระดะเขาแล้วกันก็พี่ออฟเขารับสั่งโช้คตามสเปคส่วนโช้คอันนี้ก็บวกมาให้เกินห้าร้อย
เออ
เมนต์ละกันถ้าถ้าแบบคอมเมนต์เกินห้าร้อยเมนต์ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเล่นกิจกรรมกัน
ได้เลย
แจกเลยเหรอสรุป
เอามึงรออะไรแล้วเป็นป่าป่าก็แจกหมดแหละป่ามา
เอาได้อยู่แล้วครับ เฮ้ยป๋าแจกแต่เขาป๋าขายเหรอเฮ้ย
แจกแจกเออ
นั่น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 โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันไปละเรื่องอ่อยก็ตามคำเรียกร้องอัปเกรดให้หมดแล้วนะ
เออ ได้
เปลี่ยนหมดแล้วนะส่งได้นะอันนี้ส่งได้นะเจอกันคลิปหน้าส้มๆก็โดนอยู่แล้วไป
เออ ไม่โดน